คลิปแจ้งข่าวสำหรับท่านที่ไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะอันเนื่องมาจากรายได้พึงประเมินในปี หกสอง เกิน สามแสน บาทนะครับ คือเวลาตรวจสอบที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม แล้วขึ้นแบบนี้นะครับ ท่านมีรายได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาทในปีภาษี หกสอง คลิปนี้กระทรวงการคลังมีการแจ้งการแก้ไขข้อมูล แล้วก็แก้ไขปัญหานี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รายละเอียดการแก้ไขปัญหาจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำสำหรับท่านนะครับที่ลงทะเบียนโครงการเราชนะ และก็ทำการตรวจสอบการได้รับสิทธิ์ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม แล้วปรากฏว่าท่านไม่ผ่านเงื่อนไขนะครับ หรือท่านไม่ได้รับสิทธิ์อันเนื่องมาจากท่านติดปัญหาก็คือมี รายได้นะครับพึงประเมินเกิน สามแสน บาทในปีภาษี หกสอง แบบนี้นะครับผมถ้าขึ้นแบบนี้ท่านไม่ได้รับสิทธิ์แล้วก็มีรายได้เกิน สามแสน บาทในปี หกสอง นะครับ ก็คือจากกระแสข่าวที่ออกมานะครับว่า ในปี หกสอง นั้นการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ยังไม่ได้แพร่ระบาดอย่างเต็มที่นะครับทำให้ในปีภาษีนั้นมีรายได้พึงประเมินเป็นรายได้ปกติอยู่แบบนี้นะครับ ก็เลยนะครับกระทรวงการคลังก็เลยมีการแก้ไขปัญหาว่าถ้าหากท่านไม่ได้รับสิทธิ์แล้วก็ ตรวจสอบการได้รับสิทธิ์แล้วขึ้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมให้ท่านดำเนินการนะครับยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับให้ท่านดำเนินการยื่นทบทวนสิทธิ์ที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะครับและหลังจากยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วนะครับให้ท่านนะครับยื่นภาษีปีภาษี หกสาม ปีที่ผ่านมานะครับให้ท่านรีบยื่นภาษีนะครับ คือให้ท่านยื่นภาษีปี หกสาม ภายใน เจ็ด วันหลังจากที่ท่านยื่นทบทวนสิทธิ์ที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะครับหลังจากนั้นนะครับกระทรวงการคลังนะครับก็จะมีการตรวจสอบปีภาษีล่าสุดของท่านก็คือปี หกสาม ที่ผ่านมาว่าท่านมีรายได้พึงประเมินเกิน สามแสน บาทหรือไม่นะครับถ้าหากไม่เกิน สามแสน บาทอันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับท่านก็จะได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะอย่างแน่นอนครับผมนี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาของท่านที่ไม่ได้รับสิทธิ์เราชนะโดยเกณฑ์แบบแบบนี้นะครับผม ท่านผู้ชมครับและยังมีข้อแม้อีกด้วยนะครับท่านผู้ชมว่าท่านนะครับต้องรีบยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วก็ดำเนินการยื่นภาษีปี หกสาม ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็ให้รีบดำเนินการทันทีครับผมหากท่านไม่รับสิทธิ์โดยเงื่อนไขแบบนี้นะครับ สรุปข่าวก็คือนะครับสำหรับท่านที่ลงทะเบียนโครงการเราชนะไม่สำเร็จแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์แล้วปรากฏว่า ผิดเงื่อนไขอันเนื่องมาจากว่ามีรายได้พึงประเมินในปี หกสอง เกิน สามแสน บาทนะครับ ลักษณะเช่นนี้ให้ท่านยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม จากนั้นก็ให้ท่านนะครับรีบยื่นภาษีปี หกสาม โดยด่วนภายใน เจ็ด วันหลังจากที่ยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ ถ้าหากท่านนะครับผ่านเกณฑ์คือรายได้ปี หกสาม น้อยกว่า สามแสน บาทนะครับรายได้พึงประเมิน ท่านก็จะผ่านเกณฑ์แล้วก็ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมก่อนจบคลิปกันไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์มีมอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนแน่นอนครับผมและพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับกับผม Mainy Channel ครับสวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ